นางเหงาบุ๋มดูแล้วนะจากที่ดูเมื่อวานบุ๋มว่านางเหงานางก็ลื้อของในรถอะ หาลื้อของเล่นตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรที่พี่ๆให้เอาออกมาให้ดูเอาออกมาแกะอะไรอย่างเงี้ย เหงาไม่มีอะไรหรอกพี่ป๊อปนั่งอยู่ข้างหน้าก็กวนแกกวนพี่ยะอะไรอย่างเงี้ย อืมเอ็นดู คือแบบเนาะ คืออาจจะนอนเต็มที่ทำอะไรเต็มที่แล้วนอนก็นอนแล้วอะไรก็อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ลุกขึ้นมานั่งไลฟ์แกะของแกะอะไรกวนพี่ป๊อปมั่ง คุยกับพี่ยะมั่งแกล้งคนนั้นทีคนนี้ที ไม่มีอะไรหรอก เหงาไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะทำอะไรเห็นไหมเมื่อคืนเนี้ย เขาก็คุยกันตลอดแหละแต่ว่า มันต้องมีเวลาพักผ่อนไงให้ความคิดถึงมันทำงานเนี่ยอืมกับเพื่อนมันคุยกันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะ เอ็นดูเอ็นดู ลื้อทั้งรถค่ะอืมลื้อทั้งรถจนไม่รู้จะเอาอะไรมาให้พี่ๆดูแล้วอ่ะ มันลื้อจนหมดแล้วไง เออ ไม่รู้จะพูดยังไงดี ลูกชาย
นกจะให้ดูพี่ป๊อปนะครับ
อืม
จะไปใส่มาเมื่อคืน
หืม
ไปใส่มาคือยังนอนหลับก็ยังมาขึ้นมาอยู่ห้องแท้
ผมไปก่อนตัว
เดินป่าแล้วเขาป้าแล้วเขามาน่ะนะระว่างเลยนะ
ฟ้า ฟ้ารอหน่อยนะน้ำพริกนะ
เอาออกดูกัน เอาออก
ง่วงครับพอดีเมื่อคืนไปรับงานนอกครับ
โอ้
รับงานต่อโอ้สวัสดีครับ
เอาแว่นไปเอาแว่นไป
รับงานนอกครับนี่รถมาองค์ดำด้วย วัดศรีสะทองครับใครเคยมาวัดศรีสะทองครับ
อยู่ลงทางห้าง
รุดเดือดเนี่ยรุดเดือด
เอาป๊อปทำอะไร บ้าที่ไม่ได้เห็นหน้าไหมไม่ได้เห็นหน้ารถไหม ให้เห็นแค่หน้า หน้ารอรอรอเราเอาการของอายะไหม
เออเสื้ออ่านวด
หูดังว่าจันเขาว่าไอ้ บอกให้ไปดูแลนุกหลับเฉยป้าป้าป้าว่า เป็นอย่างนี้นะครับป้าบางครั้งก็ต้องดูแลตัวเอง เขาไม่ค่อยสนใจอะไร นุกเลยป้า เวลาหลับเวลานอนอย่างเงี้ยเราจะขอความช่วยเหลือบางครั้งอ่ะเข้าไปในห้องก็ไม่ค่อยเห็น สู้แล้วค่อยขายแล้ว ป้าแกเขาบอกว่าไงรู้ไหม ของพระท่านมีขายเดี๋ยวยังได้ลูกคนนั้น สวัสดี พี่ก๊อตด้วยนะครับ พี่ยะ พี่โอ๊ต เป็นดาราไหม พี่โอ๊ตเป็นดาราไหมพี่ยะ แซ่บครับดู แกงแล้วเก่งแล้ว โชว์อย่างดีวะ เดี๋ยวคนไปหาแนวโชว์กันนะไป หาแนวโชว์ก่อน เอาหาแนวโชว์ก่อนแป๊บนึง หาแนวโชว์กันเด้อ ไอ้ไม่ยังโชว์เขาเลยวะ
อืม
ไหวไหวป๊อปไปป๊อป
นะ
ไหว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 
โซ่ไว้
นี่ครับมีไวครับมีไวมีไว
นี่ไม่ยังแต่ดิ
โชว์ของโชว์ของ
โอ้พี่น้องมึงกันหมดเนอะ
มีไวครับมีไวพี่เขาซื้อไวมาให้เมื่อคืนนี่ ไม่รู้ว่าไวอะไรอู้ยไอ้บ่เป็นไวได้
อย่าง
สุราขาวไว เดี๋ยวมาดูที่ละ สี่สิบดีกรีว่ามา นี่ครับ เขาจะเตือนมั้วะเอาสุราไปไหมไอ้ เขาเตือนเลยเนาะ ไอโอ๊ตเออไอ้ก่อนจะพิมพ์ยังก่อนมาเห็นแป๊บนึง จะพิมพ์ยังดอก โชว์ยังเขาดู โชว์โชว์โชว์ โชว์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  จริงจังก็มีนะครับเดี๋ยวโชว์
ครับ
โอ้นี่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 ป๊อบนี่
อย่าง
สตาร์ทใหม่ครับ ช่วงสตาร์ทใหม่ก็ได้ปะ โอ้ยเป็นห้อยดิ นี่แหละ อุ้ย โอ้ย โอ้ย นี่ โชว์นี้ก่อน
เฮ้ย
ขวดมันเหมือนเหล้าขาวแต่ป้าว่ะ
งับงับ งับงับเลย
เจ็บเจ็บปะ
โอกาส
กัดอยู่ เจ็บปะเจ็บปะ
ไม่ใช่เสียวเลย อยู่หูหูออกวะ
เห็นมาดีใช่ปะ อ้าวแค่นี้เว้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่อันนี้ได้มาใหม่เมื่อคืนเมื่อคืนโชว์ของเล่น เอฟ ซี ซื้อให้ป้าเมื่อคืน เยอะมาก แต่ว่าบอก เอฟ ซี ได้แล้วครับว่าพอแล้ว มอลลี่เต็มบ้านแล้วป้า นี่ครับนะ เอาการหูป๊อปเลย เหมือนคักอะไรพี่กุหลาบขาวผมขอบคุณ ติ๊บหน้าเวทีจากพี่กุหลาบขาวด้วยนะครับหนึ่งหมื่นบาทเลยเมื่อคืนเฮ้ยหนึ่งหมื่นหรือสองหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาท นี่คือ ที่อยากโชว์ที่สุดซื้อมาไว้ได้ประมาณหลายหลายวันแล้วครับแต่ไม่มีโอกาสใส่แต่วันนี้จะได้ใส่แล้วนะครับ นี่ นี่ Japan Japan มิซุโนะปะวะ แมนปะวะ Made in Japan มันมิซุโนะหรือยังวะ
แม่น ตลาด
มิซุโนะนะครับ นี่ครับ ของแท้แน่นอนครับหักได้แบบนี้ครับมิซุโน่เป็นรองเท้าที่เบามากๆนะครับถ้ามิซุโน่ผ่านมาเห็นก็พรีเซนเตอร์เข้าได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตรวจตรวจก่อนตรวจก่อน จะปากจะปาก ใส่เรื่องวัวเลย หนีรวด ไอ้ก๊อตโจ ก๊อตเป็นคนไม่เตะบอลนะครับคนไม่เตะบอลห้ามเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ดมพร้อมนี่ครับเบาครับเบามากนะ เบามาก เบามากนะครับ ดมทุกอย่าง คืนนี้แหละ วันนี้เราจะใส่เตะ ได้เวลาเฉิดฉายแล้ว เขาว่านักบอลบ้านโป่งเก่งอ่ะ เจอนุ้โดนหน่อยไหมอ่ะ นักบอลบ้านโป่ง มีปุ่มโทรออกไหม ก๊อตออกไปเลยคุณก๊อตออกไปเลย ไม่อยากคุยกับคุณก๊อตแล้ว ไอ้พวกไม่ออกกำลังกายไม่เตะบอลนะไม่อยากคุยด้วย ไอ้เรามันเป็นคนที่รักสุขภาพไง โอ้ยเบิร์ดแนวโชว์หรอวะไอ้ มันรีไปก่อน อยากจะเอาของลงดีๆเด้อ ไอ้ถึงมันรีขาดดิ โอ้ยปอมเจ็บไปด้วยปอม เป็นห้อยปะนี่